และนี่คือหนึ่งในปลานักล่าที่มีอาวุธลับและน่าเกรงขามที่สุดในท้องทะเล ว่ากันว่ามันทั้งเร็วและแกร่งที่แม้แต่ฉลามยังต้องคิดก่อนจะสู้กับมัน เพราะนี่คือ ปลากระโทงดาบ สุดยอดราชานักล่าแห่งท้องทะเล ปลากระโทงดาบเป็นปลาทะเลขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างโดดเด่นไม่เหมือนใคร เพราะมันมีดาบยาวๆที่ปลายปาก มักพบได้ในมหาสมุทรเขตร้อน และกึ่งเขตร้อนทั่วโลก ตั้งแต่มหาสมุทรแอตแลนติกไปจนถึงแปซิฟิก อาหารหลักของมันก็จะเป็นพวกปลาซาดีนปลาหมึกและปลาแมคเคอเรล เมื่อโตเต็มวัย มันสามารถยาวได้กว่า สี่ เมตร และมีน้ำหนักได้มากถึง หกร้อย กิโลกรัม แต่ที่น่าทึ่งคือกลยุทธ์ล้อมเหยื่ออย่างชาญฉลาด เมื่อพบฝูงปลาตัวเล็ก มันจะกางครีบหลังที่ใหญ่โตออกมาคล้ายใบเรือ เพื่อบังคับให้เหยื่อรวมกลุ่มกัน จากนั้นมันจะพุ่งและใช้จะงอยปากแหลมฟาดไปที่เหยื่อให้มึนงงก่อนจะอ้าปากงับอย่างรวดเร็ว และที่พีคกว่านั้น มันสามารถพุ่งด้วยความเร็วที่สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว นี่มันเร็วพอๆกับรถยนต์บนถนนไฮเวย์เลยล่ะ นอกจากจะพุ่งเร็วแล้ว มันยังสามารถกระโดดขึ้นเหนือน้ำได้สูงและไกลเหมือนจรวด การกระโดดของมันไม่ใช่แค่เพื่อโชว์เท่ แต่ยังช่วยสลัดตัวออกจากศัตรูเช่นฉลาม หรือแม้แต่ช่วยให้ตัวเองสลัดเบ็ดออกเมื่อโดนตกจากนักตกปลา ด้วยความเร็วความฉลาดและพลังอันมหาศาล ทำให้ปลากระโทงดาบกลายเป็นสัตว์ที่นักตกปลาทั่วโลกใฝ่ฝันจะจับได้ แต่ก็ต้องบอกไว้เลยว่ามันไม่ใช่ปลาที่จับได้ง่ายๆ นักตกปลาต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อดึงมันขึ้นจากน้ำ และยังต้องเตรียมรับแรงต้านที่เหมือนกำลังต่อสู้กับนักมวยระดับโลก แถมบางครั้งมันยังพุ่งตัวด้วยความเร็วสูงแทงเรือประมงจนรั่ว หรือกระโดดขึ้นมาบนเรือเลยก็มี